สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเติมเกม ROV นะครับ แล้วก็ผลชำระผ่าน SPayLater นะครับ ก็ขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาที่แอปของ Garena นะครับ แอปเติมเงินนะครับ ก็เลือกเกม เราสามารถใช้กับทุกเกมได้ในนี้เลยนะครับ ผมจะเลือกเป็น ROV เสร็จแล้วก็ตรวจสอบบัญชีว่าถูกต้องไหม แล้วก็ให้เรามาเลือกอจำนวนการเติมเงินนะครับ ก็ผมจะทดลองแค่ สิบ คูปองนะครับ เสร็จแล้วก็มันจะเด้งมาที่ตัวเลือกการชำระ ก็ให้เลือกที่ SPay ไปเลยนะครับ แล้วก็ กดทำการชำระเงินมุมขวาล่างได้เลยนะครับ กดได้เลย นี่ มันจะให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าถูกต้องแล้วก็ทำการชำระเงิน แล้วมันจะเด้งเข้ามาที่แอปของ SPay นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราดูดีๆนะครับ มันจะมีบัญชีที่เราเชื่อมต่ออยู่กับยอดเงินใน Shopee Pay นะครับ ก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ SPayLater นะครับ นี่ เราสามารถเลือกแค่เดือนเดียวก็ได้นะครับ จะไม่มีดอกเบี้ยนะครับ หรือจะเลือกเป็น สิบสอง เดือนก็ได้นี่ แล้วแต่ที่เราจะเลือกนะครับ ก็ผมจะเลือกเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดชำระเงินตอนนี้ กรอกพินของเราไปนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากขึ้นรายการเติมเงินสำเร็จแล้วคูปองก็จะถูกส่งเข้าไปใน ไอ ดี ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างคลิปได้นะครับ
หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ